คุณทักษิณกลับมาด้วยลักษณะอย่างนี้ดิฉันคิดเลยประเทศไทยวุ่นวายอีกแน่นอน
อืม
ตัววุ่นวายกลับมาแล้ว
แล้วก็เป็นจริงๆ
ที่จริงดิฉันไม่สนใจก็เลยนะคนชื่อทักษิณเนี่ยแต่ไม่ใช่ท้าทายคนขนาดนี้ท้าทายพี่น้องประชาชนท้าทายคนที่เจ็บปวดคนที่มีปัญหา
ครับ
คนที่เจ็บปวดเพราะเขามาเนี่ย
ครับ
คนเนี่ยเยอะมากเลยผู้ชายคนนี้เนี่ยทำบาปเอาไว้เยอะมากบอกเลยถ้าใครจะเอาเรื่องทักษิณเนี่ยถ้าเชิญมานะดิฉันไปทุกงาน แล้วก็เลยรู้สึกก็มันแปลกและประเทศไทยมันแปลกแค่นี้แหละแค่ได้คุณทักษิณกลับมาด้วยลักษณะอย่างนี้ดิฉันคิดเลยประเทศไทยวุ่นวายอีกแน่นอน
อืม
ตัววุ่นวายกลับมาแล้ว
แล้วก็เป็นจริงๆ
ใช่เป็นจริงๆคุณกลับมาคุณทำให้บ้านเมืองมันสงบหน่อยได้ไหมกลับมาเนี่ยทำตัวเป็นเหมือนประชาชนทั่วไปได้ไหม
อืม ครับ
คุณไปอยู่ชั้น14ก็ได้ก็ไม่ต้องออกข่าวหรอกทำอะไรก็ไม่ต้องเป็นข่าวคุณไม่ต้องท้าทายประชาชน
ครับ
คุณท้าทายอารมณ์ความรู้สึกของคนมากเกินไป
ใช่
ที่จริงที่ไม่สนใจก็เลยนะคนชื่อทักษิณเนี่ย แต่ไม่ใช่ท้าทายคนขนาดนี้ไม่ใช่ท้าทายดิฉันหรอกท้าทายพี่น้องประชาชนท้าทายคนที่เจ็บปวดคนที่มีปัญหา
อืม ครับ
คนที่เจ็บปวดเพราะเขามาเนี่ย
ครับ
คนเนี่ยเยอะมากเลยที่เขาเองสร้างปัญหาให้กับบ้านเมืองไม่ว่า
อืม
ทุกระดับชั้นไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองผู้บริหารบ้านเมืองหรือนักธุรกิจหรือใครก็ตามผู้ชายคนนี้เนี่ยทำบาปเอาไว้เยอะมากบอกเลยถ้าใครจะเอาเรื่องทักษิณเนี่ยถ้าเชิญมานะดิฉันไปทุกงาน
ครับ
ไปทุกวันเลยตอนหลังมา เชิญไปเลยใครจะว่ายังไงก็ช่างฉันบอกไม่เป็นไรดิฉันเป็นคนเป็นอิสระ ดิฉันเป็นนักการเมืองก็จริงแต่เป็นอดีตนักการเมือง
เขาเป็นคนทำบาปมากจริงๆนะ